เมื่อกำลังจะเริ่มต้นใหม่ก็มีเหตุการณ์สงครามจะเกิดขึ้นอีกครั้งแต่เราจะยังคงหวังเรายังคงฝันอยู่ที่จะบินไปทำงานในแสงสว่างที่ปลอดภัย ในทุกการเดินทางของคนรอบินไปทำงานอิสราเอล
นี่เป็นเพลงที่ผมแต่งเพื่อให้กำลังใจสำหรับคนที่อยากบินไปทำงานอิสราเอลทุกคน มันช่างเข้ากับบรรยากาศตอนนี้เสียจริงๆ แต่หลายท่านบอกว่ามันไม่ได้ให้กำลังใจหรอก มันทำให้เศร้าใจมากกว่า เพลงนี้ผมแต่งเนื้อร้องขึ้นมาเองนะ แล้วก็ให้ทาง เอ ไอ ช่วยร้องให้ แล้วก็สร้างทำนองให้ ใครอยากฟังก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยลงไว้ได้นะ หากใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นหัวข้อที่ว่ายังมีโอกาสให้คนรอบินไปทำงานที่อิสราเอลอยู่ไหมหลังจากที่อิหร่านได้ทำการโจมตีอิสราเอลเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว ก่อนอื่นเรามาพูดคุยประเด็นข่าวลือต่างๆกันก่อนนะครับ ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น ทุกครั้งที่มีแนวโน้มว่าทางรัฐจะจัดส่งไม่ได้ ก็จะมีกระแสข่าวออกมานะครับ หลายๆเรื่องเลยนะครับ ผมได้รวบรวมไว้แล้วนะครับ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ไปในแต่ละข้อนะครับ เรื่องแรกนะครับ ทาง ที ไอ ซี ได้ทำการยกเลิกโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าการจะยกเลิกโครงการได้ต้องมีสัญญาณออกมาก่อนนะ เขาถึงจะยกเลิกโครงการนะครับ สัญญาณที่ว่าก็คือเราเพ่งไปที่ตัวเจ้าหน้าที่เลยครับ ข้อแรกถ้าเจ้าหน้าที่โครงการ ที ไอ ซี ทยอยถูกเลิกจ้างนะ นั่นหมายความว่าโอกาสที่โครงการจะถูกยกเลิกมีสูง เพราะถ้าไม่มีโครงการเขาก็คงไม่จ้างลูกจ้างไว้ทำงานแล้วนะครับ แต่เท่าที่ผมตรวจสอบดูตอนนี้นะครับ ยังไม่มีสัญญาณเรื่องนี้ออกมาเลยนะครับ ทุกคนยังทำงานกันอยู่ครบ สัญญาณที่สองก็จะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ถูกย้ายไปทำงานที่อื่นนะครับ แล้วอาจจะเป็นสาเหตุให้มีการยุบฝ่ายในอนาคตต่อไปนะครับ หากมีการถูกย้ายนั่นก็มีสัญญาณว่าโครงการน่าจะใกล้ยุติเต็มทนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีการย้ายไปทำงานที่ไหนทั้งสิ้นนะครับ สรุปก็คือไม่มีการเลิกจ้าง แล้วก็ไม่มีการย้ายไปทำงานที่อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ยังอยู่ ยังมีการทำงานอยู่เบื้องหลัง หรือว่าทำงานพูดคุยระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยกับอิสราเอลอยู่นะครับ ประเด็นยกเลิกโครงการไปแล้ว น่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนแล้วนะครับ จะได้ไม่ลือกันอีก ประเด็นต่อมานะครับ ให้บริษัทจัดหางานเอกชนส่งแทนรัฐไปเลย รัฐส่งไม่ได้จะดื้อดึงทำไมให้บริษัทจัดหางานเอกชนส่งแทน ก็ต้องบอกว่าการที่จะให้บริษัทจัดหางานเอกชนส่งได้ ต้องมีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู โครงการ ที อี ซี Thailand เท่านั้นก่อนนะครับ ต้องยกเลิกโครงการรัฐต่อรัฐไปก่อน บริษัทจัดหางานเอกชนถึงจะส่งได้ ผมขอทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าหลายท่านที่สนับสนุนให้บริษัทจัดหางานเอกชนขึ้นมาส่งแทนนะ คุณคิดดูดีๆนะครับ ก่อนหน้าที่ทางรัฐจะมาจัดส่ง เคยมีบริษัทจัดหางานจัดส่ง แล้วก็มีการเก็บเรียกค่าบริการจัดหางานหรือว่าค่านายหน้านะจำนวนสูงนะครับ สองถึงสาม แสน ในยุค สิบ ปีก่อนนะ ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะ เพราะฉะนั้นถ้ามาถึงยุคนี้ถ้าเป็นบริษัทจัดหางานเอกชนมาจัดส่งแทนนะผมว่าน่าจะ สามถึงห้า แสนนะครับ แล้วประเด็นที่ท่านบอกว่ารัฐไม่ส่ง อ่า กลัวนั่นกลัวนี่ทำไมไม่ให้บริษัทจัดหางานเอกชนส่ง ก็ต้องบอกว่าตอนนี้บริษัทจัดหางานเอกชนก็ส่งไปไม่ได้เหมือนกันนะ บริษัทจัดหางานเอกชนเขาจะส่งในตำแหน่งช่างนะครับ ช่างประกอบ อ่า ช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อมอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในประเด็นที่หลายท่านสนับสนุนให้บริษัทจัดหางานเอกชนเป็นผู้ส่งก็คิดให้ดีๆนะ ประเด็นต่อมามีการจัดส่งผ่านทางด่วนหรือล่ามเป็นผู้จัดส่ง ถ้าถามช่อง Lungnoi ประเด็นนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุด เพราะเคยทำมาแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าเคยทำมาแล้วแล้วจะทำได้อีกนะ ที่ผมวิเคราะห์ไว้มีสองสาเหตุที่ไม่น่าจะมีทางด่วนได้นะครับ สาเหตุแรกก็คือ ทางรัฐอิสราเอลเป็นผู้ระงับการออกวีซ่าในกรณีคนใหม่เองนะครับ เขาไม่ออกให้เลยในช่วงหลัง ทางล่ามก็ชัดเจนว่าเขาไม่เอาคนใหม่ ผมไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะ แต่ถ้าให้เดาก็คือตัวคนใหม่ที่เข้าไปนะครับ มีการหลบหนี มีการที่ไม่เข้าใจ ในเรื่องของการไปทำงานอิสราเอล เพราะปกติถ้าผ่านโครงการ ที ซี Thailand จะมีการอบรมให้ความรู้ก่อน มีข้อปฏิบัติอะไรบ้างนะครับ แต่กลายเป็นว่าพอผ่านล่าม ล่ามไม่ได้มีการอบรม กลายเป็นว่าพอเข้าประเทศเขาไปสร้างปัญหามากมาย บางคนก็ไปถึงก็หลบหนีไปเลยนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่อนุญาตแล้วนะ เท่าที่ผมทราบ สาเหตุที่สองก็จะเป็นเรื่องของรัฐที่อาจจะมีการระงับการเดินทางจากสายการบินเลยนะครับ ก็คือปกติเนี่ย การที่เราจะไปทำงานต่างประเทศตามระเบียบตามกฎหมายนะเราต้องแจ้งการเดินทางผ่านกรมทุกครั้งแม้ว่าเราจะติดต่อนายจ้างได้เองนะครับ แต่ทุกครั้งนะครับเขาก็ไม่ได้ไปเคร่งในข้อนี้ แต่เนื่องจาก มีการบาดเจ็บขึ้นมานะครับของคนที่ โดนลูกระเบิดตรงชายแดนจำได้ไหมครับ ที่มีช่วงหนึ่งที่ลูกระเบิดลง แล้วช่วงนั้นกลายเป็นว่าคนที่บาดเจ็บเป็นคนที่กลับไปทำงานอีกนะครับ ก็คือกลับมาจากอิสราเอลแล้ว แล้วก็กลับออกไปโดยไม่ได้รับการอนุญาต รอบนี้ทางรัฐเขาอาจจะไปล็อกที่สายการบินนะครับว่าตอนเราไปเช็คอินเขาอาจจะไม่ให้เราออกก็ได้นะครับอันนี้เป็นการคาดเดาของผมเฉยๆนะแต่ก็ถือว่าข้อนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุด ประเด็นต่อมานายจ้างบินมารับสมัครด้วยตัวเองอันนี้ไม่เป็นความจริงครับอันนี้เป็นมุกของมิจฉาชีพเฉยๆ เขาจะบินมาเองทำไมเพราะว่าเขาผ่านล่ามก็ได้ ไม่มีนายจ้างคนไหนเดินทางมาหรอกครับแค่มิจฉาชีพสร้างความน่าเชื่อถือสร้างเรื่องราวให้มันดูดีให้มันดูแบบแล้วเออเป็นเรื่องที่จริงนะครับ เขาหลอกลวงทั้งนั้นนะครับจะเอาเงินเราเท่านั้นอันนี้ปิดไปได้เลยนะถ้าถ้าเจอโพสต์ไหนที่บอกว่านายจ้างบินมารับสมัครด้วยตัวเองนะครับไม่ผ่านล่ามก็ รู้ได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงอย่างแน่นอนประเด็นต่อมาปีหน้าเลยกว่าจะบินได้ ประเด็นนี้ผมเข้าใจนะครับทุกคนมีสิทธิ์คิด แต่โอกาสเป็นไปได้น้อยมากครับ หากรัฐรออนุญาตให้บินปีหน้านะครับผมว่าทางอิสราเอลก็ไม่เอาโครงการนี้ไว้แล้วนะครับโครงการ ที อี ซี น่าจะโดนยกเลิกไปก่อน ยังไงก็ตามผมใช้คำว่าโอกาสเป็นไปได้น้อยไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะแต่ก็ตามที่ผมบอกนั่นแหละ หากบินปีหน้าเขาคงไม่เอาเราแล้วละประเด็นต่อมาอิสราเอลยกเลิกไม่เอาแรงงานไทยนะครับก็ต่อเนื่องมาจากประเด็นเมื่อสักครู่เนาะถ้าเขาไม่เอาเราแล้วเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะครับ เป็นไปได้ยากครับที่จะยกเลิกนะครับยังไงเขาก็คงต้องพูดคุยกันแล้วก็เจรจาหาทางออกร่วมกันนะครับเพราะว่านายจ้างต้องการแรงงานไทยมากๆและก็ความสัมพันธ์ทางไทยกับอิสราเอลก็มีมากเพิ่งฉลองครบรอบเจ็ดสิบปีไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ อิสราเอลเขาเคยลองเอาชาติอื่นมาทำแล้วครับแต่สู้คนไทยไม่ได้จริงๆถ้าคิดว่าสู้ได้นะเขาไม่มาง้อคนไทยหรอกครับ เขาก็เอาอาชาติแถวแอฟริกาหรือทางอินเดียหรือว่าศรีลังกาเข้ามาทำให้เต็มโควต้าที่จะมาทำงานแทนคนไทยทั้งหมดก็จบ ทำไมเขาจะต้องไปดิ้นรนพูดคุยกับทางกัมพูชานะครับเพราะเขามองว่าทางกัมพูชากับไทยเนี่ยน่าจะทำงานใกล้เคียงกันนะครับน่าจะทำงานแทนกันได้อีกอย่างการที่ไปคุยกับกัมพูชามันก็เหมือนบีบให้ทางไทยต้องรีบตัดสินใจว่าจะจัดส่งหรือไม่จัดส่งจริงๆแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่ใกล้จะจัดส่งแล้วนะแต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุของอิหร่านนะครับ โอเคที่ผมพูดมาทั้งหมดก็เพื่อที่จะเคลียร์ข่าวลือต่างๆนะแล้วหลายท่านที่ไม่ได้เข้าใจจะได้เข้าใจถึงสถานการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนในแต่ละเรื่องนะครับ ทีนี้เรามาพูดคุยในประเด็นนะครับว่ายังมีโอกาสให้คนรอบินไปทำงานที่อิสราเอลอยู่ไหม คำตอบผมมันก็ยังมีนะครับ ก็ตามที่ผมตอบเมื่อสักครู่ยังไม่มีการ เลิกจ้างเจ้าหน้าที่ ยังไม่มีการย้ายเจ้าหน้าที่ไปที่อื่นนะครับ ยังไม่มีการยกเลิกโครงการ และทางอิสราเอลก็ยังมีความต้องการ แรงงานไทยอยู่ ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีโอกาสอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อิสราเอลก็ต้องระงับการโจมตีกลับไปที่อิหร่าน เพราะหากโจมตีเหตุการณ์บานปลายอย่างแน่นอนเป็นสงครามใหญ่นะครับ มันจะไม่ใช่สงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเท่านั้นนะครับ มันจะขยายวงไปมากกว่านั้น และทีนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ คงจะไปทำงานหรือว่าบินไปทำงานกันไม่ได้อย่างแน่นอน ผมได้สังเกตเหตุการณ์ สองสาม วันหลังจากได้มีการโจมตีมาที่อิสราเอลของอิหร่าน ก็พบว่ามันก็ยังมีสัญญาณที่ดีนะครับ สัญญาณแรกก็คือทางอิหร่านเนี่ยเขาพอใจกับการตอบโต้กลับของเขาแล้วนะครับ หลังจากที่เขา คล้ายๆว่า จะทำอย่างไรดีกับการที่มีการโจมตีสถานกงสุลของเขานะครับ แล้วทำให้นายพลของเขาเสียชีวิต ไม่โจมตีกลับเลยนะครับ ก็จะเสียหน้า จะโจมตีนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อให้อิสราเอลอ้างการโจมตีกลับนะครับ มาที่อิหร่านได้ เพราะจริงๆอิหร่านไม่ได้อยากก่อสงครามในช่วงนี้นะครับ ด้วยเศรษฐกิจของเขาไม่ได้ดีพอนะครับ แต่ ประชาชนนะครับไม่พอใจเป็นจำนวนมาก แล้วยังไงก็อยากให้ทางอิหร่านตอบโต้กลับนะครับ จะเห็นได้ว่าพอตอบโต้กลับแล้ว ทางประชาชนของเขาแสดงความยินดีและก็พอใจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็หยุดแค่นี้นะครับ จะไม่มีการโจมตีมาที่อิสราเอล แต่การโจมตีปะปายก็ว่ากันอีกทีนะ หมายถึงว่าอาจจะไปก่อความไม่สงบโดยใช้วิธี ให้ กลุ่มต่างๆเป็นคนโจมตีตอบโต้แทนนะนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สัญญาณดีที่สองนะครับ ก็คืออิสราเอล พูดในลักษณะว่ายังไงเนี่ย มีการโจมตีกลับแน่นอนแต่ไม่ได้โจมตีในช่วงนี้นะครับ เขาใช้คำว่ายังไม่ระบุเวลาที่แน่นอนนะครับ พูดง่ายๆว่าใช้ความอดทนอดกลั้น ฉันตอบโต้กลับเธอแน่แต่ไม่บอกว่าจะใช้เวลาเมื่อไหร่นะครับ ถึงจะตอบโต้กลับ ก็ต้องบอกว่าให้อดทนเข้าไว้นะ เพราะตอนนี้นายจ้างอิสราเอลก็แย่นะครับ แรงงานไทยก็แย่ ให้สองคนได้ทำงานร่วมกันก่อนนะครับ ให้ทุกคนได้ทำมาหากินกันก่อน ก็ถือว่าสัญญาณที่ดีทั้งสองเรื่องนะครับ มีความเป็นไปได้ที่ทางรัฐบาลไทยจะพิจารณาหากมันไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้คนรอบินเนี่ย ผมอาจจะพูดในลักษณะคนที่ รอบินไปทำงานอิสราเอลรุ่นที่สิบเจ็ดนะครับ ที่เขามีไฟล์บินแล้วแล้วเขารอบินนะครับ อันนี้เขารอมานานนะครับ แล้วก็บางคนไม่ได้กล้า จะไปเส้นทางด่วนนะครับ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายที่สูง เขาก็รอคิวตามปกติ แต่ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือคนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ หรือรอสมัครรุ่นที่ สิบแปด ต้องบอกทุกคนเลยนะครับ ว่าปีนี้ไม่มีการรับสมัครรุ่นที่ สิบแปด แน่นอนนะครับ ผมยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะรุ่นที่ สิบเจ็ด ยังเหลืออีก สองหมื่น กว่าคนเลย ต่อให้ บัญชีของรุ่นที่ สิบเจ็ด จะหมดประมาณเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าโอกาสจะต่อก็สูงมาก ยังไงรุ่นที่ สิบแปด ก็คงต้องรอในโอกาสต่อไปนะครับ ไม่ ไม่สามารถบอกได้ว่าเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นคุณระวังมิจฉาชีพหลอกให้สมัครทางด่วนด้วยนะ ผมเข้าใจว่าหลายท่านนะก็จะไปช่องทางด่วนนะครับ การเปิดรับสมัครช่องทางด่วนก็จะมีทั้งล่ามจริงและก็ล่ามปลอมนะครับ ล่ามปลอมก็คือมิจฉาชีพเพียวๆเลยนะครับ ล่ามจริงก็มีทั้งคนดีและก็ไม่ดีนะ ศึกษาข้อมูลให้มากๆนะครับ ผมไม่ได้สนับสนุนใครทั้งสิ้น ผมสนับสนุนแต่ช่องทางที่เป็นทางการและถูกต้องนะครับ แต่ถ้าคุณจะตัดสินใจไปช่องทางด่วนนะครับ อันนั้นคุณต้องพิจารณาและศึกษาให้ดีๆนะครับ ด้วยความห่วงใยและกัน คุณดูนิสัยมิจฉาชีพสิครับ ขนาดเขายิงกันเมื่อวานนะครับ หลังมาแค่วันเดียวเองนะครับ ออกมาโพสต์แล้วว่ายังอยู่ไม่ครบนะครับ ห้าปี สามเดือน ให้สามารถสมัครได้รับสมัครไม่จำกัดจำนวนคนค่ะ ด่วนด่วนด่วน ไม่ใช่ล่ามด้วยนะ คนที่ประกาศนะครับ ก็อยากให้ใช้สติกันเยอะๆนะครับ อุ้ยเขาเพิ่งยิงกันเมื่อวานเองนะครับ มันจะมีการอนุญาตออกวีซ่าได้ยังไงนะครับ ต่อให้เป็นคนเก่าที่เคยไปก็ตามนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ยเขาแค่เก็บเอกสารไว้รอก่อนนะครับ ผมเห็นหลายคนละไอ้ที่เก็บเอกสารไว้รอนะครับ คุณกล้าฝากเอกสารที่มันเป็นเอกสารส่วนตัวที่สำคัญให้กับใครที่ไม่รู้ก็ได้ด้วยเหรอ เขาอาจจะไปทำอะไรก็ได้ซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่คุณได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะขอให้ระมัดระวังด้วยในการให้เอกสารใครไปนะครับ ข้อมูลส่วนตัวเราทั้งนั้นเลย ทีนี้เรามาพูดคุยประเด็นสุดท้ายที่ผมจะมาพูดคุยวันนี้นะครับ ความเป็นไปได้ที่คิดว่าจะบินได้เร็วที่สุด หากเหตุการณ์ที่อิสราเอลและอิหร่านสงบ เดือนเมษายนนะครับ ก็คือเดือนนี้แหละ ไม่มีบินอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ผมกล้าฟันธงแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่มีบินแน่นอน เดือนพฤษภาคมก็ไม่มีบินนะครับ แต่ไม่ได้แน่นอนนะ ผมไม่ไม่ใส่คำว่าแน่นอนนะ คือจะบอกว่าถ้ามันจะมีบินก็อาจจะเป็นปลายปลายเดือนนะครับ แล้วเดือนมิถุนายนนะครับ หากมันสงบจริงนะ ผมคิดว่าได้บินกันครับ หากมันสงบแล้วเดือนมิถุนามันไม่ได้บินนะครับ ก็ไม่ได้บิน <laughs> ก็บอกแล้วไงว่าผมก็คาดเดาเอาเนาะ ก็วิเคราะห์เอานะครับ แต่ผมเชื่อว่าเดือนมิถุนายนนะครับ ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรก็น่าจะได้บินกันอย่างแน่นอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ ผมสไตล์นี้แหละ มันจะยอดวิวดีไม่ดีนะครับ ขอให้ผมได้พูดได้บอกได้เตือนกับทุกคนนะครับ แบบละเอียดที่สุด ผมไม่อยากทำคลิป สามนาที ห้านาที แล้วมันไม่มีความ ละเอียดนะครับ ข้ามข้ามหัวข้อสำคัญไป และหลายท่านอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ความห่วงใยให้กับทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบินนะครับ หรือคนที่ยังทำงานอยู่ที่อิสราเอลอยู่นะครับ ขอให้ดูแลตัวเองนะครับ เหตุการณ์มันยังไม่แน่ไม่นอนนะ หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น หวังว่าจะไม่มีการโจมตีอะไรที่รุนแรงอีก ขอให้ทุกคนเชื่อฟังเจ้าหน้าที่สถานทูตอิสราเอลด้วยนะครับ เขาเตือนอะไรให้เตรียมไว้ อย่างเช่นกระเป๋าเนี่ย ผมก็ยังย้ำนะครับว่าให้เตรียมไว้เสมอ ต่อให้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ การที่เราเตรียมไว้มันจะดีที่สุด พร้อมที่จะเดินทาง หากมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่สงบเกิดขึ้นนะครับ เราพร้อมที่จะบินกลับประเทศไทยได้ตลอดเวลา แล้วพบกันในคลิปต่อไป ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดติดตาม ยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ
สับสนค้นหาเส้นทางได้ไปทำงานหวังให้โชคชะตา พาเราเดินทางสู่ฝันที่สดใส ตกงานแล้วภารมีสินรุ่งรางรอคอยทุกวันตามรอยรอของวันเวลาผ่านมาหกเดือนเหมือนฟ้าจะดีขึ้นมา หัวใจนำพาอยากไปลุยเพื่อความสำเร็จเล็กเล็กเพื่อความสำเร็จแต่ว่าโชคชะตากลับไม่เคยพอใจ เมื่อกำลังจะเริ่มต้นใหม่ก็มีเหตุการณ์สงครามจะเกิดขึ้นอีกครั้งแต่เราจะยังคงหวังเรายังคงฝันอยู่ที่จะบินไปทำงานในแสงสว่างที่ปลอดภัย ในทุกการเดินทางของคนรอบินไปทำงานอิสราเอล